จากรถก็เดินข้ามแล้วก็ไปขึ้นรถนี่อีกทีหนึ่งไม่ต้องเอาของอะไรลงจากรถเดี๋ยวเราจะขึ้นรถนี่อีกทีหนึ่ง
กล้องไม่ต้องลงนะ ต้องถ่ายรูปไม่ต้องลง
ก็แล้วแต่ความเหมาะสม
ลง
อย่าลืมบัตรประชาชนบัตรอะไรติดตัวไปนิดหนึ่งเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารอรับเราพาข้ามแดน เดี๋ยวรถเขาก็จะข้ามกันเอง เกาะกลุ่มกันไว้นะอย่าแตกกลุ่มนะอย่าแตกกลุ่ม ไปเป็นหมู่คณะ
ใช่เอาเทียบกับไอ้ใบ นี่ก็ทำใหม่ ขยายอ่ะ ตรงจุดนี้ใช่ไหมนี่เพิ่งเปิด
ดูแลกันเองนะเป็นมากลุ่มใคร
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะข้ามไปยังประเทศลาวที่จุดผ่านแดนช่องเม็กค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เขาทำไม่เสร็จ
เชิญนะคะ
ไปไปไป
ไปไป
การการหันหลังก่อน
นี่ไง นี่ไง ยายมาแซงหนูนะเดี๋ยวก่อนเถอะ
ไป
ใครเป็นใคร กำลังขาออกไง ระวังนะคะระวังนะคะ ยิ้มมากล้องนี่ยิ้มมากล้อง ไม่มีเลยน้องมีนาเนี่ยเหลือเกิน เดินดีๆอย่าให้ล้ม บ๊ายบาย
ค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอดอุโมงค์เพื่อข้ามไปยังฝั่งประเทศลาวกันค่ะ ไปเลยค่ะ
เจ้าเจ้าตีกันไปกันตี เฮียหน่อย
ค่ะแล้วก็เดินผ่านอุโมงค์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วฝั่งนี้เนี่ยทางด้านหลังของแบมเนี่ยก็คือตลาดดาวเรือง ซึ่งก็เป็นตลาดที่อยู่ใกล้ๆกับจุดผ่านแดนช่องเม็กนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงระหว่างรอยื่นเอกสารแล้วก็รอรถนะคะ เพื่อข้ามมาฝั่งลาวนี้เนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่ฝั่งลาวกันแล้ว แล้วก็อยู่กันที่หน้าร้านดาวเรืองนะคะ คือเป็นร้านที่ขายของของที่นี่ของขึ้นชื่อเลยคือกาแฟเลยค่ะ ก็ถ้าใครมาก็อย่าลืมแวะมาลองนะคะ
อ่ะนะคะก่อนอื่นนะคะขอกลับคำว่าสบายดีเจ้าก็ขอต้อนรับเนาะเจ้าเข้าสู่ลาวใต้หรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก่อนอื่นเนาะเจ้าขอแนะนำชื่อมีชื่อว่านางวรรณไลสมบูรณ์ขันเนาะเจ้าชื่อเล่นชื่อออดเนาะเจ้าหรือว่าภาษาบ้านๆเฮาก็ลูกฮวกเนาะเจ้าเนาะเจ้าก็ลูกกบลูกฮวกไปจั่งซั้นเนาะเจ้าเนาะเจ้าสามารถเรียกได้เนาะเจ้าซึ่งออดมาในครั้งนี้เนาะเจ้าจะพาคณะเนาะเจ้าเนาะอ่า นำอ่าท่องเที่ยวเนาะเจ้าเขตของลาวภาคใต้นะเจ้าโปรแกรม สาม วัน สอง คืนนั่นเองนะเจ้า เนาะเจ้าอยู่ที่หนองคายเวียงจันทน์นะเจ้าขออนุญาตเด้อเจ้าเว้าภาษาลาวนี่เข้าใจกันบ่ แต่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 ด้านหน้านี่เข้าใจค่ะเนาะแต่ด้านหลังนี่บ่เพิ่นว่า เว้าเว้าภาษาลาวแล้วพุ่นเพิ่นแนมเบิ่งทั้งข้างพุ่นเด้อเจ้าเพิ่นบ่แนมเบิ่งลูกฮวกเลยนะเจ้าหรือเอาจังซี่บ่กดกดหนึ่งภาษาลาวเพิ่นว่ากดสองภาษาไทยเพิ่นว่ากดสามเพิ่นว่าทั้งไทยทั้งลาวเพิ่นว่านะเจ้าเอากดใดล่ะเจ้า เอากดสามเนาะเจ้าอ่ะเนาะเจ้าถ้าคำใดเนาะเจ้าถ้าเป็นภาษาไทยเนาะเจ้าคำใดที่ผิดพลาดหรือว่าบ่ถูกต้องกันในการออกเสียงออดเองก็กราบขอโทษขออภัยเนาะเจ้าในนามที่นี่ด้วยเนาะจ้ะเพราะว่าภาษาไทยภาษาลาวเป็นภาษาที่สื่อสารกันได้ง่ายที่สุดเนาะเจ้าเนาะแม่นบ่เนาะเจ้า งานเนาะเจ้าอุ้ยไปนำกันคักได้เสียงชัดแจ๋วมื้อนี้เนาะเจ้านะคะ เนาะเจ้าอันนี้แหละค่ะอ่า ถ้าว่าจะเบิ่งความงามเนาะเจ้างามส่ำนี้แล้วปกติปเอ่อปกติแล้วไปทางทางภาคเหนืองามกระดักกระดอแม่นบ่ค่ะงามอีหลีงามอีหลอแม่นบ่ค่ะนะเจ้ามาเบียมาที่นี่เนาะเจ้างามเจอในวันนี้นะแรกจะเดินทางไปในสถานที่แหล่งท่องเที่ยวตาดเยืองนะคะตาดเยือง นะคะตาดเยืองห่างจากนี้ไปเกือบประมาณแปดสิบกิโลนะคะค่อนข้างที่จะไกล นะคะถ้าถามว่าจะใช้เวลานานไหมนะคะก็จะใช้เวลาประมาณอยู่นะคะ เกือบชั่วโมงกว่าๆนะคะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งสังเกตนะคะเราเข้ามาที่ฝั่งลาวนี้นะคะจุดโดดเด่นของคณะนะคะหรือว่าบางท่านนั่งอยู่ด้านหน้าอาจจะเหยียบเบรกแทนโซเฟอร์ได้นะคะนั่นก็คือนะคะการขับรถนี้จะเลนด้านขวามือขวามือนี้ผ่านได้ตลอดเนาะนะคะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งบางท่านอาจจะรู้แล้วนะคะว่าประเทศแล้วก็นะคะธรรมชาตินะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงนี้เพราะว่าบางท่านอาจจะมองเห็นตึก อาจจะมองนะคะมองไม่เห็นตึกอาคารเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ออกสั้นๆของตัวเมืองนะคะหรือว่าตัวอำเภอนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เราออกจากด่าน มาได้แล้วประมาณอยู่ห้าหรือหกกิโลฉะนั้นนะคะเมื่อกี้เกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์ออสบอกแล้วว่าอาจจะไม่มีนะคะหรือว่าทุกท่านนะคะถ้าเปิดเครื่องไว้นะคะอันนี้ต่อถ้าเปิดทุกท่านเปิดเครื่องไว้แล้วไม่เปิดโรมมิ่งถ้ามีสัญญาณอ่าถ้ายกตัวอย่างว่าดังขึ้นมาเราถ้าเราไม่รับก็ไม่เป็นไรถ้าเรารับนะคะก็สามสิบ สามสิบห้าบาทนั่นเองนะคะทีนี้ นะคะถ้าข้อความบางครั้งก็ประมาณฉบับละสามบาทเนาะ
สองปีที่แล้วอ่ะคือทำใหม่
นะคะ อันนี้แล้วแต่เครือข่ายนะคะ
สองปีที่แล้วอ่ะ
หรือว่าเข้ามาที่ฝั่งลาวแล้วซื้อซิมลาวอ มีไหมคะ
มี
มีป่ะคะ มีอยู่ อันนี้มีเรียบร้อย
ปกติมันต้องมีใบขับขี่ไอ้ของประเทศใช่ไหม
อันนี้ใช้โทรอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เออโทรได้หาอะไรนิดหน่อยๆน่าจะเป็นก๊อกกักอะไรเงี้ย
อ๋อโทรได้นะคะ
หรือไม่หน่อยต้องเป็นแบบของอาเซียนน่ะนะ
เพราะว่าพี่บอกว่าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนซิมนะคะเพราะว่าจะไหมปกติแล้วนะคะ
ใบขับขี่อาเซียนน่ะ
จะมีอุปถัมภ์บุญธรรมกิ๊กนะคะวันนี้คุณพี่มาหากั๊กแก๊กนะคะ
วิ่งวิ่งข้ามเลนได้ไม่ได้
ต่อ
น้ำมันทั้งนั้นเลย
นะคะ เข้าใจเข้าเข้าใจคำว่าอุปถัมภ์บ่คะ
น้ำมันเหรอหรือว่ายางมะตอยหน้ายางเปล่า
ก็คือปกติแล้วนะคะมรดก
หน้ายางมั้งเนี่ย
นะคะ ก็คนแรก
ใช่
จะมีอุปถัมภ์คนที่สองอุบุญธรรมคนที่สามไปแบบนี้นะคะ
หน้ายาง ถ้าลอกผิวแล้ว
นะคะ อันนี้พี่
น้ำมันไม่ยาวนะพี่น้ำมันไม่ยาง
เอ่อ พี่เปลี่ยนซิมมาแล้ว เพื่อที่จะโทรหากิ๊กลำก๊อกปะคะ
หน้ายางมะตอย ทำซับเฟส
อันนี้แต่ละแล้วแต่แล้วแล้วแต่นะคะอ่ะนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะซื้อซิมลาวมานะคะ
ปัดตรงเนี้ย
ให้กดรหัสศูนย์ศูนย์
ปัดกระจกอีกรอบได้ไหม
หก หก นะคะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ศูนย์ ศูนย์ หก หก